สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ มานำเสนอนะครับให้เพื่อนได้ทำความเข้าใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจเรื่องปั๊มบาดาลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มบาดาลนะครับบ่อนะครับ บ่อสี่นิ้วนะครับตัวปั๊มจะเป็นขนาดไซส์สองนิ้วนะครับสองนิ้วสองแรงม้านะครับเรามาดู รูปทรงเสร็จแล้วมาดูลักษณะของสายไฟนะครับสายไฟก็จะมีความยาวประมาณสามสิบเมตรนะครับถ้าลูกค้าต้องการหย่อนลงไปห้าสิบเมตรหรือ เจ็ดสิบเมตรได้เหมือนกันนะครับแต่ปริมาณน้ำจะน้อยนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มของ Ford นะครับสินค้ารับประกันหกเดือนนะครับมาอธิบายถึงลักษณะนะครับตัวปั๊มนะครับตัวนี้นะครับปั๊มจริงๆปั๊มบาดาลเป็นการเอาน้ำจากบาดาลนะครับใต้ใต้ใต้พื้นผิวนะครับพูดง่ายใต้ใต้พื้นโลกนะครับขึ้นมาบนบกนะครับทีนี้มีลูกค้าบางท่านนะครับถามผมมานะครับผมก็อธิบายเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าปั๊มบาดาลนะครับเอาส่งน้ำได้ไหมนะครับส่งน้ำได้ไหมอ่าผมตอบตรงนี้นะครับได้แต่ไอเรื่องเรื่องปั๊มทำงานหนักผมไม่รู้นะครับเพราะว่าจริงๆปั๊มบาดาลเป็นปั๊มที่เอาน้ำจากพื้นผิวด้านล่างนะครับขึ้นมาบนบกนะครับในส่วนของการส่งน้ำเราจะต้องใช้ ปั๊มน้ำอีกชนิดหนึ่งนะครับปั๊มอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเอาไปดันน้ำไปหาเป้าหมายนะครับตัวนี้เป็นปั๊มบาดาลนะครับขนาดสองนิ้วสองแรงม้านะครับ อ่ามาดู nameplate นะครับตัวนี้ถ้าดูดลึกสิบแปดเมตรนะครับจะได้น้ำหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรต่อนาทีนะครับถ้าดูดลึกสี่สิบสามเมตรจะได้น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีนะครับถ้าดูดลึกห้าสิบสามเมตรนะครับจะได้น้ำหกสิบลิตรต่อนาทีนะครับทีนี้ ปั๊มตัวนี้นะครับจะมีกล่องควบคุมให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับสวิตช์ overload นะครับ สวิตช์ overload มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ มีหน้าที่ในกรณีที่ปั๊มร้อนเกินนะครับกินกระแสเกินนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะทำการตัด ไม่ให้ปั๊มทำงานนะครับเพื่อประคองไม่ให้ลวดเกิดการไหม้นะครับ แล้วก็อีกอย่างใบพัดตัวนี้จะเป็นใบพัดสลัดทรายนะครับบางบางลูกค้าบางท่านยังไม่เข้าใจคำว่าสลัดทราย สลัดทรายหมายถึงบ่อบาดาลลึกๆนะครับมันจะมีทรายอยู่เป็นจำนวนมากนะครับทีนี้การออกแบบใบพัดนะครับ จะออกแบบมาเพื่อคล้ายๆดูดแต่น้ำนะครับทรายก็สะบัดออกไปนะครับไม่ให้ทรายเข้ามาในช่องอะไรครับช่องซีลนะครับช่องซีลแล้วก็ช่องช่องตัวกระบอกใบพัดนะครับง่ายๆนะครับก็จะง่ายนะครับใบพัดสลัดทรายคือปั๊มจะคงทนกว่า ใบพัดที่ไม่สลัดทรายนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับปั๊มบาดาลนะครับอันนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับปั๊มบาดาลนะครับว่าส่งน้ำขึ้นต่อได้หรือไม่นะครับเอาตามความเข้าใจนะครับส่งได้นะครับในกรณีที่ดูดลึกไม่ไม่ไม่ลึกเยอะนะครับอ่าจริงๆมันก็จะหนักตัวปั๊มนะครับแค่เอาน้ำขึ้นจาก ข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นต้องเอาไปส่งนะครับสงสารปั๊มนะครับแต่ถ้าลูกค้าสะดวกจะส่งก็ได้นะครับเพราะว่าเพราะก็ถ้าดูดลึกเหมือนสิบเมตรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งไปอีกสี่ห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรมันได้มันทำได้ครับแต่ปริมาณน้ำมันจะน้อยแค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเคลียร์แล้วนะครับเรียบร้อย ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ